บ่แล้ว
บัว
บ่ทันได้รู้
ค่ะเฮาเฮามาจุดธูปก่อนแล้วก็จั่งค่อยไป
เออ เพราะว่า
ฟังความฝันปู่ว่าสิตรงกันบ่เนาะ
เออเพราะว่า
แล้วเราจะกลับมาเบิ่งถูก
มาขอโชคขอโชคขอลาภขอจุดธูปเปิดทางก่อนเปิดดวงก่อน ก่อนเข้าไปหาปู่นะครับเนาะ
FC ท่านใดที่กำลังชมอยู่นี่ขอพรนะพี่น้องเด้อขอพรไปนำกันครับ
อืม
เป็นสถานที่เก่าโบราณครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
เอาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าสิได้เลขตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้เจเจนุชเพิ่นก็จุดให้แล้วครับ FC ครับ เอาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเด้อตั้งแต่ตัวแรกฮอดต้นสุดท้ายพุ่นล่ะอืมอืมกำลังยุ่งยากเรื่องขากล้องอยู่นะครับเนาะ มันเลขอิหยัง
อืม
บอกเลย
ฮะ
พอดีแล้วมันก็
มันเลขหยังบ่นี่
อืม
เห็นบ่
เห็นแต่เลขธูปเนี่ยพ่อ
อืมอยู่ในกระถางดำๆมันว่ามันเลขห้าเด้เห็นไหม
โมแมน
อู้ยแม่นอีหลีนะเห็นบ่นี่นี่นี่
เอาเลขธูปขึ้นมาคือเลขศูนย์แต่ละตัวแรกเนาะ
นี่ บาดนี้สิมีช็อตเด็ด
แม่นเลขศูนย์บ่
มีช็อตเด็ดเพราะว่ามาเห็นอิหยังอยู่ในนี้
จะไปเฮ็ดของเพิ่น
FC เอ้ย ฮะ
จะไปเฮ็ดของเพิ่นไล่ซื้อเขาเจ้ามาอันนั้นเพิ่นยังไง
โอ้ยอย่าไปดึงออกมาพ่อไว้
อืม
ไล่ซื้อเพิ่นมาอันบนมา
บ่คันมีตัวเลขหว่า
ไล่ซื้อเพิ่นมาบนเพิ่น
บา
อืมอืมหามีตัวเลขกันตัวว่าอ่ะ
มาบา
FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อแล้วเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันครับว่าตัวเลขตัวใด เอ้าเลขหยังล่ะหั่นน่ะ
คือศูนย์
ศูนย์ค่ะค่ะศูนย์ให้เพิ่นยังไหวนี่ล่ะ
เด้
มาศูนย์อิหยังไว้ว่าเนี่ยมาบ่ทันเฮ็ดอิหยังก็สิมาศูนย์ให้กันโลดเนาะ
ว่าเลข
ศูนย์แบบนี้ต้องศูนย์มาสี่มื้อห้ามื้อเด้อนี่เด้อ
ศูนย์มันเกินเลยพี่น้อง
เออ บ่ซั้นก็ศูนย์มาหกมื้อเก้ามื้อหกมื้อว่าซั้น
ได้อยู่ได้อยู่
เบิ่งไปนำกันครับ FC ครับสิศูนย์ตัวใดเนาะครับเนาะศูนย์น้อยศูนย์หลายก็สิได้เบิ่งมื้อนี้แหละ
ที่ว่าเลขศูนย์ก็คักเนาะเนาะ
อืม
ค่ะว่าแม่นเลขศูนย์อยู่ค่ะเนี่ย
ขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดภูมิครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถูปเก่าสถูปโบราณ
อืม ไปหาเป็นมา
เจดีย์โบราณหรือธาตุโบราณนะครับเนาะ
เลี้ยงไปพอดีเลย
เป็นธาตุโบราณสมัยก่อนเฮ็ดขึ้นได้ท่วมหัวคนนี่ก็ว่าเก่งแล้วเดะนำมัน วัดเก่าๆวัดแก่ต่างๆนี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นได้ก็อย่างหลายก็สองเมตร เมตรเก้าสิบอืม โอ้ศูนย์อีหลีครับ
ศูนย์อีหลีพี่น้อง
อืม
ศูนย์บ่
ศูนย์มองกล้องเลย
ศูนย์ครับ
เอ้าคัน
อืม
เว้าก็เว้าเนาะค่ะพี่น้อง คันศูนย์มานี่ตรงเลขเกตนุชเลยเด้
เออ
อืม
เพราะว่าเพิ่นปล่อยต่องวดอะ240บ่
เออ
อืม
อืมแล้วก็เพิ่นมาปล่อยต่ออีกอยู่
อืม
คันศูนย์มานี่ตรงเลขเพิ่น
เออแล้วบัดนี้เราไปประกอบ
อืมคนจุดก็เป็นเจนุชบัดนี้
ไปประกอบเบิ่งกับเลขปู่เนาะว่าสิเข้ากันบ่อืม
แม่น อันนี้มาขอโชค
ปู่สิให้ตัวใดเด้อครับเด้อ FC ครับ
ต่อหน้าไอ้เพิ่นเอิ้นอิหยังก็สถูปเก่า
อืม เอ่อ ธาตุเก่า
ธาตุเก่าอืมค่ะ
อืม แต่ก่อนนี่เพิ่นเอิ้นธาตุเนาะสมัยนี้เพิ่นเอิ้นเจดีย์แล้วมันบ่มีเจดีย์สมัยก่อนเฮ็ดเป็นธาตุขึ้นมา อันมันเลขหยังนี่มันเลข
พี่น้องพี่น้อง FC ท่านใดที่กำลังชมอยู่นี่
ฮะ เบิ่งดูทางพุ่นเห็นบ่บุษรับ
ขอพรไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อขอพรไปนำกันครับพี่น้อง FC ทุกท่านหน่อยนักหน่อยหนาที่มี
50บ่ มันเลข5บ่นี่ โอ้ยว่าเลข 5 อีหลี
โอกาสได้มาครับ อันนี้เป็นสถานที่เป็นนี่อยู่ทางใจทางใจขอพรเพิ่นได้ทั้งพี่น้องทั้งทั้งใจเนาะขอพรเป็นไปซะก่อนเดี๋ยวเราจังสิมาเบิ่งตัวเลขและแนวทางที่เราจุดธูปขอพรจากปู่เพิ่นมันจะออกมารูปแบบใดแต่ที่แน่ๆหม้องนี้หม้องศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง
คนมาลอยบกอยู่นี่หลายเด้อ
อืม
เขาเจ้าเข้ามาเขาเจ้าสิมาเอาของดีว่าซั่นอยู่ในพระธาตุนี่พากันได้ลอยบกอยู่ซั่นน้ำเกิดน้ำท่วมมาว่าซั่นอืม
อืม
อืม
เขาเจ้า
เกิดน้ำท่วมติ
เออ เกิดน้ำท่วมมาฉับพลันพากันได้ลอยบกว่าซั่นยามมื้อเช้ามีคนมาเห็นอยู่ว่าซั่น
คันศูนย์สี่นี่ตรงเลขเจนุชเลยอ๋อ
ศูนย์มาเลยครับพี่น้อง
เออค่ะศูนย์มาห้องของ
สถานที่เก่าแก่โบราณพี่น้อง
อืม
เป็น
อืม เออ ตัวที่สองเป็นเลขหกนะครับเด้อบัดนี้ เอานำบ่ทันชัดเจนไปแล้วนะครับเนาะรอเบิ่งดอนธาตุเต่าครับ FC ครับ อา06อย่าว่า061เด้อ
ปู่เพิ่นสิเว้าความฝันให้ฟังอยู่ไสทางนอกบ่
อยู่ข้างนอกอยู่อั่นเก้าอี้นั่นล่ะเดี๋ยวเพิ่นสิเตรียม
อยู่ข้างนอก
เราเราต้องออกไปข้างนอกเนาะ
เว้าอยู่หั้นให้ฟัง เออเราต้องออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไปเบิ่งความฝันกันพี่น้อง
อืมเราได้เลขไปตัวนี้ไปประกอบใส่แล้วเราก็ไปฟังความฝันจากปู่ว่าเป็นแม่นบ่สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
อืม
FC ครับ ยังบ่ทันรู้เด้อครับเด้อว่าปู่เพิ่นสิเว้าฝันว่าอิหยังฝันแบบใดได้ยินเขาเขาว่าปู่ฝันแล้วล่ะว่าซั่น
เราก็ได้บ่แตกดอก
อืม อ้าว ฮ้วย สิบ่แม่นศูนย์อีหลีบ่
ศูนย์อีหลีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
บ่แม่นศูนย์อีเหล่นคือว่า
หกศูนย์หกศูนย์หกศูนย์
อืม
ศูนย์หกเก้าค่ะ
069 ตัดเลขสองตัวออกครับ FC 0660 0990 เนาะครับเนาะ 6996 อ่า ได้ไปตัดเล่นเอาครับ FC ครับนะชัดเจนนะครับเด้อ FC ครับ
ชัดเจนแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลขแนวทางเข้ามาขอพรจากหลวงปู่กันเนาะ
อืม
จุดถูกได้ศูนย์หกเก้า
อืม
ค่ะบาดนี้สิ
069
วันนี้เขาไปฟังแนวทาง
ไปฟังปู่
เออ ทางปู่
ปูเป็นนิมิตพี่น้อง
เพิ่นนิมิตวางไหนเนาะครับเนาะ
โอ้ยขอตาไล่พี่น้องเด้อ
ไป ตามไป FC ครับบ้านเรา อืม อืม
อ่ะไปใส่ละโอ้ย
อืม เอาให้ FC เบิ่งคักๆก่อน
มนุษย์
ครับ เอาชัดเจนเนาะครับเนาะ FC ครับ เห็นชัดเจนแล้วครับ FC
เป็นป่าเป็น
069 ครับ
เป็นป่าเป็น
อืม
อืม
โอ้ย
ผม
มนุษย์ล่ะ
ข้าวเป็นนู่นไป
อืม
เดี๋ยวนะ
แต่ว่าสถานที่เป็นจังหวัดปัจจุบันข้างพี่น้องเหมือนนั่งนั่งข้างอยู่ครับ
มันก็ ออกมาซื้อนะคะ
นะครับผม ไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับว่าเพิ่นฝันจั่งใดครับ FC ครับ
ครับสาธุครับสาธุครับ
พร อาเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่
ทุกทุกช่องทุกช่องเนาะ
ครับ
ครับผม
อืมจักช่องใดแหน่บ่ช่องพอพะไหวเอ่อไสวพารวยแหน่
ครับเบิกทรัพย์นาคี
อาจารย์แหล่ผ้า
เบิก
จารย์พา
ด้วยครับ
อาจารย์แหล่พารวย
รวยครับ ครับ
ครับ
โอปอพารวยครับ
เบิกทรัพย์หน้าที่
โอปอพารวยนะ
ครับ
เบิกทรัพย์หน้าขี้
ครับ
ครับผม
พารวยอีกบ่
ครับ
บอกหน้าที่คือ
นาคีซื่อครับ
เอา
โอปอผ้ารวยค่ะปู่
เอาต้องรวยเบิดเด้อ
ครับ รวยเบิดครับ
ปู่อั่นเฮ็ดอิหยังก่อค่ะ
อืม
อั่นหลังคาทันแล้วบ่ค่ะ
หลังคาบ่ทันแล้วแต่มันเป็นบ่ทันได้ถาวรเที่ยกำลังบูรณะ
ครับ
กำลังสร้าง
อืม
ครับ
อันเก่ามันก็ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
เพื่อว่าสร้างสร้างแล้วก็ มันบ่ทันเป็นถาวร
ครับ
ครับ
เฮ็ดเรือนเฮ็ดคือบ้านเราก็เอิ้นว่า
อืม
เรือนเหย้า
อืม
อืม
เฮ็ด
เรือนเหย้าไว้ซะก่อน
เฮ็ดเรือนบ่แล้ว
มันบ่แล้ว
ครับผม
พอได้พระได้อยู่อาศัย
อืม
ครับ
ช่วงหว่างปีกายปีก่อนมันพระหลาย
ครับ
ครับ
มันบ่ได้ติดโควิดมันก็หลาย
ครับ
ครับ
ช่วงนี้มันติดโควิดก็ได้อยู่ผู้เดียว
ครับ
อืม
อืม
ช่วงนี้ มันโควิดมันเข้าสองปีสามปีนี่เนาะ
ครับผมครับ
เออมันก็ลำบากแหน่จักหน่อย
ครับ
ครับ
กำลังสร้างแต่สร้างบ่
อ่า เลเพิ่นมาหา เพิ่นสิพาไปเอา เงินว่าซั่น
ครับ
จักมันเงินอิหยัง
ครับ
เพิ่นพาพาไปเอาเงิน
อืม
ไปเฮ็ดถ่ายคลิปถ่ายหยังไปเอาเงินซั้นแต่ว่าผู้มาเอาเลขตายแล้วเด้อว่าซั้น
อืม อืม
อืม
ห่วย
เอ๊ะมันผู้ใดมาเอาเลขวะก็คิดคิดไปคิดมาอยู่ หรือมันเลขนำเพิ่นปั้นเข้าแล้ววะคิดว่า
อืม ครับ
เลขเลขไปนำพ่อไสวพารวยเข้าแล้วล่ะคันมันเป็นจั่งซี้ว่าซั้น
อืม ครับ
ครับ
อืมเฮ็ด
หรือสิเป็น
เฮ็ดตัวใดค่ะปู่ได้ตัวใด
สิออก มามื้อแรกก็ได้ก็ได้ล่ะเก้าสามศูนย์บ่
ครับ อืม
เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์กับ
930 อืม
ห้าเก้า
59 อืม
ห้าเก้า
สามศูนย์และห้าเก้า
อืม
อืมมามื้อแรกก็บ่ทันได้
อืม
บ่ทันได้ปล่อยเพิ่นดอก ปล่อยเพิ่นแต่หาตัวเดียว
ครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าก็นับเอา นับเอาอยู่นำหมู่นี้ล่ะ
ค่ะ
นะครับ
นับไปนับมามันหั้งพอ
เออ อือฮึ
ที่แรกเอาเก้าสามศูนย์บ่ครับ
เอาเก้าสามศูนย์ที่แรก
อ๋อเก้า
ก็เลยอยากให้ FC เพิ่นอวยหัวลงจักหน่อยนะ
โอ
อ้าว้
930 อวยหัวลงเนาะปู่เนาะ
อ้าว
ค่ะละสามหกหนึ่งนี่มาจังไดปู่
สามหกหนึ่งนี่ก็คืออวยหัวลง
อืม
อ๋อ
อวยหัวลงคือจั่งเอาอายุ
อืม
พ่อไสวพารวยลง
ครับ
อืม
ว่าคนมาเอาเลขตายมีแต่ผมมาเนาะ
เพราะว่า มีแต่ผู้เดียว
อืม ผู้เดียวมาตายว่าซั่นว่าเพิ่นว่า
เออ ก็เลยอวยหัวลง
ไว้หัวลงเป็นสามเป็นหก
อืม
เป็นหกสามศูนย์
สามศูนย์
อืม
อ๋อค่ะสามหกหนึ่งนี่บ่แม่น
เป็นหามหกหนึ่งหั้นล่ะ
มันเป็นว่าอืม
ขึ้นแต้มหนึ่งบ่ค่ะ
อายุ
โอ้เพิ่น
อายุเต็ม 61พอดี
หกสิบเอ็ดเด้ ก็เลยขึ้น
เพิ่นฝันว่าพ่อตาย
โอ้ก็สิพ่อหกสิบเอ็ด
อืม เออ61พอดีอืม
อ๋อก็เลยเป็นหกหนึ่ง
อือฮึๆ
อืม ก็เลย
ค่ะ
อืม
อยากอวยหัวลง
อืม
อืม
กันก็เลเลขบังเอิญเป็นเลข
อัน อัน อันนี้เป็นเลขบังเอิญของปู่
ห้าสอง
อืม
อืม 520
ห้าสองศูนย์เออเลขบังเอิญ
โอ้ค่ะ
อืม
เลขบังเอิญ
มันก็เคยออกนั่นเนาะ
อืม อืม ให้ออกเลขบังเอิญ
ชุดไปเบิ่งเลยก็
อืม
เลขบังเอิญก็ เขาแก่ศพมาหาเนาะ
อืม
แก่ศพผ่าน มันก็หกสี่สอง
อืม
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 นี่เลขบังเอิญบอกโยมเขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่มันก็เลยบ่ได้
อืม
อืมเลขเก้านี่หันหัวขึ้นหัวลง
หันหัวขึ้นหัวลง
แต่ว่าเก้าสามศูนย์คันหันหัวขึ้นเป็นหกสามศูนย์เด้อค่ะ ปู่
แม่น
อืม
ตรง
แม่น
แม่น
กับเลขธูปเลยเด้ค่ะ
อืมๆอืม
อืม
ๆ
ศูนย์หกเก้าเนาะไปจุดธูปแต่บางหัน
เออ อืม แม่น
มันก็ตรง
อืม
ก็พิจารณาเบิ่งหั้นแหล้ว
อืม ให้กลับหัวเอา
ค่ะ
อืมกลับหัวเบิ่ง
เนาะ อืม
เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
เพราะว่างวดที่แล้ว เขาเจ้าก็มาบอกสิบหก
อื
สิบหกก็มันออกสิบเก้า
ม
ครับ
ค่ะ
ก็สิว่า
อืม
อืม หือ หาวิธี
อืม
งวดที่แล้ว
อืมงวดที่แล้วก็บอก 16 แต่ออก 19
เออ
อืม เลยเอาหัวขึ้น หัวลงจักหน่อย
งวดงวดก่อนก่อนหกสี่สองมันเถาะ
ครับ
ค่ะ
อืม อืม
จะฝันว่าเขาเจ้ามาถามอายุพรรษานี่แหละ
ครับผม
ค่ะ
แต่